เป็นเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเหมือนกันแต่เขาเดือดร้อนจากเสียงของน้องหมาที่มันเห่ามันหอนอยู่เนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย
ครับ อ๋อ เอ๊ะมายังไงเหรอ
มันเกิดจากอะไรแล้วทำไมหมามันถึงเห่าเห่าวันแรกๆเสียงดังวันหลังๆมาเสียงแผ่วแผ่วแผ่วคือเรื่องนี้นะคะชาวบ้านที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเขาได้ยินเสียงหมามันเห่ามันหอนมันร้องมาหลายวันแล้วค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เป็นกลุ่มคนรักสัตว์อำเภอพิมายบอกว่าช่วยมาตรวจสอบหน่อยหมามันเป็นอะไรหรือเปล่านะคะปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขารับเรื่องแล้วค่ะก็มีทางด้านของกลุ่มคนรักสัตว์อำเภอพิมายนะคะนำโดยทางด้านของคุณชัยวัฒน์สุขเดชะเป็นรองประธานสภาเทศบาลตำบลพิมายแล้วก็มีสมาชิกของกลุ่มคนรักสัตว์หมาแมวอำเภอพิมายเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่งานป้องกันเทศบาลตำบลพิมายลงพื้นที่ไปอยู่ในหมู่ที่
ครับ
14 ตำบลในเมืองอำเภอพิมายแล้วก็ไปเจอภาพนี้แหละค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราเคยนำเสนอเรื่องของหมาจรที่อยู่กองขยะใช่ไหมที่ชาวบ้านก็บอกที่คุณไปลงพื้นที่
ใช่ผมลงพื้นที่ไป ครับ
มาวันนี้มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อืมนี่อันนี้คือยังไงครับกลุ่มคนรักสุนัขก็คือนำไปส่งโรงพยาบาล
ใช่
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ช่วยกันดูเนาะโอ้โห ชาวบ้านนะอันนี้คือต้องขอบคุณทั้งชาวบ้านแล้วก็กลุ่มคนใจดีด้วยนะครับขอบคุณกลุ่มคนรักสัตว์อำเภอพิมายหนึ่งชีวิตก็มีค่านะครับ
นะ
ช่วยกัน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปนะคะว่านับจากนี้ไปเรื่องของการรายการของเราแม้ว่าจะชื่อ7สีช่วยชาวบ้านแต่เรื่องอะไรก็ตามที่ชาวบ้านมองว่ามันคือปัญหามันคือความเดือดร้อนหรือมันคือเรื่องที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือส่งมาได้นะคะที่แฟนเพจของเรา7สีช่วยชาวบ้านด้วย
ครับ ครับ เราจะลงพื้นที่ไปกันนะ
แต่ว่ายังไงในเหตุการณ์นี้ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับพี่ๆเจ้าหน้าที่กลุ่มคนรักสัตว์อำเภอพิมายที่จังหวัดนครราชสีมารวมถึงขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะที่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ